ไปไหมโอเคพี่ตั้งนานแล้วไม่ตอบ
เจอ อินเตอร์ครับ
ครับ
โอ้โห
ไปไหมไหน
ไม่ไม่ผมมีอะไรให้ดูดูเปล่า
อะไรครับ
นี่นี่นี่มานี่มานี่ครับพี่หมอมานี่
อะไรอ่ะ
ร้านเสื้อไหนสยามเหรอ
ถ้าหวัดดีหนูมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่
นี่นี่มานี่มีอะไรให้ดูนี่ในตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เอา
ไม่ตรงนี้มีนกนกอินทรีด้วยนี่ไงเนี่ยนก
ไม่ดูครับหนูไม่ชอบนก
พาไปดู
มันมีมันมีอะไรมาใหม่ครับจริงๆ
จริงจริงนี่ไงเขาอัปเดตมาใหม่
อะไร
มีแมวด้วยกับนกอินทรีนี่ไงถ้าพูดนี่
ไหน ไหนแมวอ่ะ
นี่ไงซ้ายมือนี่ไงมีแมวด้วย
อันนี้ไงจบบนนี้ครับ
ใช่เหรอแถวนี้มีแมวเหรอ
นี่ไงด้านในนี่ไงมีนี่ไงนกอินทรีกับแมวขึ้นมาดิถูกเดินมา
หนูว่ามันแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกไม่แปลก
อะไรวะเนี่ย
ไกลหน่อยนี่นกอินทรีเห็นเห็นเห็น
นี่นี่นี่
น่ารักปะ
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงนกอินทรีไม่เห็นจริงเหรอเนี่ยเนี่ย
นี่นกอินทรี
เนี่ยนกอินทรี
ไม่เห็นมีเลย
เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะ
แล้วน้ำตรงเนี้ยมันสามารถกดเก็บได้มันเป็นน้ำบ่อบาดาล
ฮะ
เนี่ยเนี่ยลองลองไปกดเก็บน้ำดูนี่ไงเขาอัปเดตใหม่
รู้สึกโดนหลอกรู้สึกโดนหลอกแต่ก็ต้องตามไป
ปล่อยพี่หมอ
โอ้โหใช้ระดับด้วยอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยจะตุยแล้ว
พี่หมองเอามีมีแมวมีนกอินทรีด้วย
คอเดียวเลย
ไปเอาเอาเอาไปด้วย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 
รู้รู้สึกว่าโดนหลอกแต่ก็ต้องตามไป งงตัวเองนะ
นี่มันเลี้ยวเลยย้ำคนจริงๆว่ะ
จริงเราเรามันเก่งไงพี่ว่าห้องพี่มีแมวนะอะไรเงี้ย
ห้องพี่มีแมวนะ
จริงเด็กเตเขาไม่รู้อะไรอยู่แล้วเขาไม่เคยเข้าป่าไงมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ฟ้องพ่อจริง
ครับหมอครับหมอ
จริงแล้วต้องฟ้องพ่อ
ด้านในครับด้านในเลยด้านในเลย
ด้านในเลย
ว่าเปิดเตียงสนามก็ยังไม่
อืมลำอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยชิบหายละ
เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ชนไม่เอาตรงว่าตายคู่
เอาหาย
ตุยคู่จังหวะเนี้ย
อย่าชนมองอะไรไม่เห็นเลยแม่บ้าพี่มองเอาไปหน่อยแม่บ้า
หนักไปครับงาน
เป็นบกเอาอะไรวะน่ะ
โอเคพี่มองเอาไปหน่อยแม่บ้าแม่บ้าพี่
พี่ใจเย็นครับอะไรนะครับ
บ๊ายบาย
ได้เวลาฟ้องพ่อแล้วแหละดูทรง
สารนี้ฝากถึงบอกถึงเด็กอินเตอร์ เดี๋ยวลูกเสือจะไม่ยอมมาก้มหัวให้ หมอครับมีคนเป็นลมอยู่ข้าวครับ
เออวางเลยครับ
เมื่อเมื่อเช้าหลังจากไฟไป มีหมอสี่คนใช่ไหม
อืม
แล้วหมอคนหนึ่งไปรับที่เกาะ
อืม
แล้วก็ไป
มีคนตุยใช่ปะ
แคสกลางทะเล
ตุยในน้ำใช่ปะ
เออแคส
ในรูปใช่ไหม
แล้วลึกมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เหลือหมอเหลือหมอสามคนต้องเฝ้าโรงพยาบาลคนหนึ่งไปเกาะสองคน
ไม่มี ค่ะ
ดีครับขออนุญาตส่งขึ้นเตียงนะ
ครับผม
ขออนุญาตใส่บินด้วยนะคะ
นี่นอนไม่เอ่ย
แผลตลอดครับ
ครับ
หาอีพ่ออยู่ไหน ป๊าป๊า
เหมือนกัน
จะไปยัง
ผมชอบนอนพื้นนะ
ป๊าป๊าจะไปไหน
เย็นสบาย
หมายถึงว่าจะไปพักยัง
ยังครับ
มันจะไปพักยังเราอะ
ยังครับ
ฮะเดี๋ยวว่าจะไปล่าสัตว์สักรอบหนึ่ง
โอเค แต่ตอนเนี้ยหนูแบบว่า หนูนอนโรงพยาบาลอยู่นะป๊าป๊า
ใช่เดี๋ยวขายปลาก่อนแล้วก็ซื้อของซื้ออะไร
ป๊าป๊าสนใจกูไหมเนี่ย
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดีมาเจอกันที่
ครับ
เจอที่ท่าเรือก็ได้มั้ง
ป๊าป๊า
ว่า
หนูมีอะไรจะฟ้อง
เคสในเมือง
ป๊าป๊าได้ยินหนูไหม
ได้ยินได้ยินฟังอยู่ค่ะ
หนูโดนแก๊งลูกเสือหลอกไปดูแมว
เราไปดูแมวเหรอ
ใช่
ที่ไหนที่ไหนเราดูแมวที่ไหน
หนูอืมหนูวิ่งตามจากเขาไปแล้ว แล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้เลย
เออป้าก็ดันเป็นลูกเสืออาวุโสซะด้วยสิ
ป๊าป๊าต้องไปถาม ต้องไปลงโทษให้หนูเลยป๊าป๊า
ไม่ได้ดิลูกเสือเขาไม่จับมือขวาอะไรวะเนี่ยเอ้ยลูกเสือเขาไม่ทำกันนะสิลูก
แต่เขาหลอกหนูนะ
เสือชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวป้าจะหาเรื่อง
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
หน้าตาเป็นยังไงลูกเสือที่หลอกเราไปอ่ะ
อืม
ว่าไง
หนูหนูจำได้คนหนึ่งผมสีขาว
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ตอนสีขาวๆอ่ะใครอีก
ๆอีกคนหนูไม่รู้อะหนูหนูไม่เห็นหน้าเขา
คนสลบเป็นคนผมสีขาว
อ่า โอเคได้เดี๋ยวดูให้
ครับ
ครับเจอกันท่าเรือเจอกันท่าเรือรอ
โอเคฮะ
ครับ
หมอหายแล้ว
<laughs> วางสายไม่ได้
เรียบร้อยครับ